สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการโหลด Driver Notebook นะครับผม จะเป็น Driver Notebook ของ Lenovo นะครับผม ตัวที่ผมจะนำมาสาธิตตรงนี้ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับผม อันนี้ผมถ่ายรูปสเปคในเว็บเขามานะครับผม จริงๆของท่านผู้ชมถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับมันจะมีวิธีดูอยู่นะครับผม โดยการ ถ้าของท่านผู้ชมนะครับ ให้พลิกข้างหลังโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับ มันจะเป็นโมเดลเขียนบอกครับ มันจะเขียนว่าโมเดลเลยนะครับ ต่อด้วย บางรุ่นอาจจะเขียนเป็น V145 บางรุ่นอาจจะเขียนเป็น V185 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ผมวงอยู่ตรงนี้นะครับผม หรือนะครับบางรุ่นอาจจะไม่ต้องพลิกมาดูด้านหลังนะครับ อาจจะอยู่แค่ตรงข้างใต้คีย์บอร์ดลงมานะครับ อาจจะอยู่ที่ซ้ายมือล่างของคีย์บอร์ดนะครับ หรืออาจจะอยู่ที่ขวามือล่างของคีย์บอร์ด ก็เป็นได้นะครับสำหรับบางรุ่นโอเคครับ สำหรับวิธีการดูรุ่นดูโมเดลผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเรารู้รุ่นรู้โมเดลแล้วนะครับ ให้ search คำนี้เข้าไปนะครับผม Lenovo นะครับผมวรรคแล้วก็ต่อด้วยคำว่า driver นะครับผมคำนี้นะครับ search เข้าไปกดค้นหา ทีนี้นะครับผมให้เราเอาลิงก์แรกนะครับผม ลิงก์แรกเลยนะครับ Home Global Support US Lenovo นี่แหละนะครับผม โอเค ก็กดเข้าไปแล้วนะครับ รอหน่อยมันจะช้าๆหน่อยนะครับ คนน่าจะใช้เยอะนะครับ ทีนี้นะครับพอเราเปิดเข้ามานะครับผมให้เราไปที่คำว่า หน้าตัวนี้นะครับผม Driver Software ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้ว search โมเดลลอง search ดูนะครับ อันนี้ของผมมันจะเป็น V145 ครับ search เข้าไปดู V145 ขีดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้โห มันจะเป็นขีด 81 นะครับ ของผมมันเป็นโมเดลเต็มอย่างนี้นะครับ ก็ของผมจะเลือกเป็นอันล่างก็ได้นะครับผมเลือกอันล่างไปก่อน ทีนี้นะครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรา หาคำว่า Driver and Software ถูกต้องแล้วนะครับ ตรงนี้ ติ๊กตรงนี้นะครับ Driver and Software ทีนี้นะครับ ไปที่คำว่าตรงนี้นะครับ Manual Update นะครับ หรือนะครับ ถ้าใครขี้เกียจ โหลดแบบ Manual นะครับ Manual คือเราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะลงตัวไหนบ้างนะครับผม แต่ถ้าเป็นAutomatic Update ก็คือ เรากด Start Scan นะครับ มันจะมองหา Driver ตัวที่ บกพร่องหรือมีปัญหานะครับผม มันจะสแกนให้แต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้สอนแบบ Start Scan นะครับ ผมจะสอนแบบ Manual Update นะครับ มันค่อยจะเป็น ค่อยจะเข้าใจง่ายนะครับผม โอเค อันแรกจะเป็น Driver Audio หรือว่า Driver เสียงนั่นเองนะครับ ส่วนมากเราต้องลงนะครับผม ถ้าลำโพงไม่ดังหรือว่าลำโพงกากบาทต้องลงตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วก็กดเบาลงมา มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป เราก็กดคำว่าบันทึกไฟล์นะครับผม ทีนี้ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมันก็จะไปอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ใน channel ของดาวน์โหลดนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกกด run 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 กด next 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 ได้เลยนะครับผม กดกลับเหมือนกับติดตั้งธรรมดาเลยนะครับผม <coughs> ตรงนี้ผมจะไม่ได้ติดตั้งให้ดูนะครับ เพราะว่าคอมที่ผมสอนโหลดตัวนี้มันเป็นคอม PC นะครับ มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะครับผม ถ้าของท่านผู้ชมเป็นโน้ตบุ๊กตัวตรงรุ่นนะครับ เวลาติดตั้งเข้าไปมันจะติดตั้งได้เลยนะครับผม ติดตั้งผ่านเลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้นะครับ พอเราโหลด driver เสียงมาแล้วนะครับ มันก็จะมี driver ต่างๆนะครับ มี BIOS UEFI นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องโหลดก็ได้ครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ เขาจะอัปเดตมาแล้วนะครับผม มี driver บลูทูธนะครับผม ก็โหลดมานะครับบลูทูธถ้าอยากใช้งานนะครับ โหลดเหมือนกับที่ผมสอนโหลด driver audio เหมือนกันนะครับ ทีนี้ driver Camera and ตัวนี้นะครับ ก็โหลดมา โหลดเหมือนกันนะครับ คลิกโหลดได้เลย กดโหลดมันก็จะเด้งไปที่ขวามือบน แล้วก็กดติดตั้งเหมือนกับตอนแรกเลยนะครับผม ผมเชื่อว่าการติดตั้งไม่ยากนะครับ น่าจะทำเป็นกันทุกคนนะครับ การติดตั้ง ทีนี้นะครับ Display and Video Graphic ตัวนี้จะเป็น driver การ์ดจอนะครับ เราก็ต้องโหลดนะครับ โหลดไป driver ตัวนี้มันจะเป็น driver AMD นะครับ AMD Graphic เราก็กดโหลดไป แต่ driver การ์ดจอมันจะโหลดนานหน่อยนะครับ เห็นปะครับ ก็จะโหลดนะครับผม โอเคครับสำหรับการโหลด driver ก็จะประมาณนี้นะครับ ของท่านผู้ชมจะลงครบทุกตัวเลยก็ได้นะครับ ถ้า driver มันมองไม่เห็นหรือว่า driver มีปัญหานะครับผม โอเคครับสำหรับการหา driver ของ Lenovo ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นอื่นนะครับ ก็หาเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน เพียงแค่เรา search โมเดลให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ เพียงแค่เราพิมพ์โมเดลให้ถูกมันก็จะขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์โมเดลให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ No thank เลือกเป็น Desktop Laptop นะครับ ถ้าเลือกแบบนี้มันจะไอ้นี่หน่อยนะครับ มันจะเป็นแบบ ให้เลือกเป็นรุ่นเป็นโมเดลเป็นซีรีส์นะครับ แต่มันจะเยอะ ผมแนะนำว่าให้เราพิมพ์เอาก็ได้นะครับ เพราะเรารู้โมเดลอยู่แล้ว มีเกือบทุกรุ่นนะครับผม driver ของเขามัน อันนี้เราโหลดตรงจากเว็บเลย มันจะมีทุกรุ่นนะครับผม โอเคครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับผมไม่ยากนะครับ